ผู้แทนราษฎร พี่น้องเลือกยกจังหวัด ถ้าเรามีองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขพวกเดียวกัน เราก็สามารถที่จะประสานงานกันได้ สามารถประสานงานกับรัฐบาลกันได้ ประโยชน์สูงสุดก็อยู่ที่พี่น้องเชียงราย พี่น้องต้องช่วยกระจรกระจายไกล ว่าเราจำเป็นต้องเลือกสลักจิตติยภัยรัตน์ใครจะเอาเงินมาให้ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น ในวันที่ 27 พฤษภา ถ้าพี่น้องเชียงรายหลายแสนคน ไม่ต้องเอามากแล้วครับเอาเท่ากับคะแนนของผู้แทนก็ชนะแล้วแหละครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่ให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นว่าเวลานี้ เราต้องรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ด้วยการหมายเลขหนึ่งหมายเลขเดียว ถ้าเราทำกันอย่างนี้ ผมเชื่อว่าผลการเลือกตั้งจะสร้างความรู้สึกและที่เป็นความสุขให้กับพวกเราทุกคน ส่งให้กับรัฐบาลส่งให้กับนายกทักษิณและคนเชียงรายได้มอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้กับพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งประเทศไทยครับพี่น้องครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน วันที่ 27 หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ
อย่าลืมและอย่าพลาด พบกับณัฐวุฒิใสเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนพช.อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ PTV อดีตผู้ดำเนินรายการความจริงวันนี้ อดีตรองโฆษกพรรคไทยรักไทยแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนพช.แดงทั้งแผ่นดิน ชายา นักสู้นายด่านมะขามเตี้ย ฟังปราศัยสุดมันสดสดสุดสุด พบกับตัวจริงเสียงจริง ที่โรงเรียนผ่านพิทยาคมวันที่ 6 พฤษภาคม 2555 นี้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป เพื่อปราศัยหาเสียง ช่วยสลักจิตติยภัยรัตน์เบอร์ 1พรรคเพื่อไทย ชิงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงไฮ้
รักยิ่งนั่นคือยิ่งลักษณ์ยิ่งกว่าฮักคืออ้ายทักษิณ เจียงไฮ้เลือกตั้งท้องถิ่น สสทุกคนได้ยินทุกท้องถิ่นเฮาจะเลือกเพื่อไทย
อย่าลืมและอย่าพลาดพี่น้องเสื้อแดงเจียงไฮ้ฮับฟังปราศัยและฮื้อกำลังใจนักสู้ตัวจริงเสียงจริงขวัญใจสาวเสื้อแดงณัฐวุฒิใสเกลือ วันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม 2555 เวลาบ่าย 3 โมงแลงเป็นต้นไปณสนามโฮงเฮียนพานพิทยาคม มาเมืองพานครั้งนี้มาช่วยสลักจิตติยภัยรัตน์เพื่อไทยเบอร์หนึ่ง ท้าชิงตำแหน่งนายกอบจ.เจียงไฮ้คนใหม่ จวนกันไปนักนักป้ากันไปหลายๆ ไปฮื้อกำลังใจณัฐวุฒิใส่เกลือเนอร์พี่น้องเนอร์
ทักษิณเฮาก็ฮักมากมาย ยิ่งลักษณ์เฮาก็ฮักมากล้น ขอสักคนสลักจิตเพื่อไทยขอสักคนสลักจิตเพื่อไทยขอสักคนสลักจิตเพื่อไทย
อย่าลืมและอย่าพลาด วันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม 2555 นอกจากณัฐวุฒิใส่เกลือแล้ว พบผู้สมัครและสสเจียงไฮ้ทุกเขตทุกคนของพรรคเพื่อไทย รวมพลังมาให้กำลังใจกันคับคั่ง อย่าลืมและอย่าพลาด หมู่เฮามีนัดกันตี้ โฮงเฮียนพานพิทยาคม จูงลูกจูงหลานจวนป้อจวนแม่จับจองที่นั่งฟังปราศัยม่วนอกม่วนใจเพื่อไทยเจียงไฮ้เบอร์หนึ่ง สลักจิตติยภัยรัตน์ พบกันแน่นอนนอพี่น้องนอ
สลักจิตเบอร์หนึ่งคนนี้เป็นคนดีและเป็นคนเจียงไฮ้ ทักษิณเฮาก็ฮักมากมาย ยิ่งลักษณ์เฮาก็ฮักมากล้นขอสักคนสลักจิตเพื่อไทยขอสักคนสลักจิตเพื่อไทยขอสักคนสลักจิตเพื่อไทย